สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนนะคะวันนี้นะคะมาพบกับครูหน่อยในรายวิชาภาษาไทยนะคะกันอีกแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะจะอยู่ในเรื่องของการวิเคราะห์นะความสมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของการวิจารณ์นะคะการวิเคราะห์ความสมเหตุสมผลและก็การประเมินความถูกต้องของเรื่องที่อ่านนั่นเองนะคะสำหรับเนื้อหาในเรื่องนี้นะคะในเรื่องของการวิจารณ์ความสมเหตุสมผลนะคะการประเมินความถูกต้องของเรื่องที่อ่านนะคะเมื่อนักเรียนเรียนนะคะนักเรียนจะต้องสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะคุณครูขอ ถามคำถามนักเรียนก่อนนะคะนักเรียนเห็นบนหน้าจอนะคะก็คือครีมออร่าหน้าใสใช้แล้วหน้าขาวขึ้นในเจ็ดวันนักเรียนเห็นอะไรในข้อความนี้ไหมคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าในส่วนของ คำโฆษณาเชิญชวนที่นักเรียนได้เห็นนะหรือคำที่นักเรียนได้อ่านนั้นนะคะมันมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนว่ามันเป็นการโฆษณาที่ เป็นยังไงบ้างคะเกินจริงหรือเปล่านะคะหรือ มีครีมตัวไหนไหมที่สามารถที่จะทำให้หน้าขาวใสและสวยขึ้นในเจ็ดวันอันนี้นะคะให้ฝากให้นักเรียนนะคะไปวิเคราะห์นะคะแล้วก็ลองพิจารณานะด้วย เหตุผลนะคะว่ามันมีความสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะทานวันละหนึ่งเม็ดหุ่นเพรียวจนคุณต้องแปลกใจเห็นไหมคะในส่วนของ ตัวอย่างที่ครูขึ้นให้นะหรือคำถามนะในส่วนของคำโฆษณาเชิญชวนนี้นะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เมื่อเราทานหนึ่งเม็ดหุ่นเราจะเพรียวจนต้องแปลกใจเลยอันนี้นักเรียนคิดว่าเป็นเรื่องจริงไหมคะหรือสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงไหมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของ คำโฆษณาเชิญชวนหรือเนื้อหาที่เนื้อเรื่องหรือนักเรียนได้อ่านนะคะในส่วนของคำโฆษณาเชิญชวนหรือเนื้อหาหรือข้อความต่างๆที่นักเรียนได้อ่านนะเมื่อนักเรียนได้เห็นแล้วนะคะก็นักเรียนควรจะมีการคิดวิเคราะห์นะคะถึงความสมเหตุสมผลนะของสิ่งที่นักเรียนได้อ่านนั้นนะคะแล้วก็ลองมาดูสิว่า มันมีความสมเหตุสมผลหรือมีความเป็นไปได้แค่ไหนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะเนื้อหาที่เราจะมาเรียนนะคะก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์นะคะแล้วก็การวิจารณ์ความสมเหตุสมผลนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วนะคะนักเรียนจะต้องสามารถที่จะ วิเคราะห์หรือวิจารณ์นะคะในส่วนของเนื้อหาที่นักเรียนได้อ่านได้นะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็จะอยู่ในเรื่องของ การวิเคราะห์วิจารณ์เนาะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่นักเรียนเรียนไปนะคะในวันนี้ถ้านักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียนจะต้องสามารถที่จะวิเคราะห์รายละเอียดเรื่องตามความสมเหตุสมผลแล้วก็ลำดับความได้นะคะรวมถึงนักเรียนจะต้องสามารถที่จะวิจารณ์ความเป็นไปได้ของเรื่องด้วยนะคะ ข้อความเมื่อสักครู่นี้นะที่ครูขึ้นให้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของครีมออร่าหน้าใสหรือจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่กินเพียงหนึ่งเม็ดหุ่นก็เพรียวเลยนะอันนั้นนะคะนักเรียนลองคิดดูสิว่าข้อความที่ครูขึ้นให้นะคะมันมีความเป็นไปได้ของเรื่องหรือไม่นะคะแล้วก็มันมีความสมเหตุสมผลหรือไม่นะเมื่อเราเนี่ยจะ อ่านแล้วมันควรน่าเชื่อถือไหมนะคะเราก็พิจารณานะคะแล้วก็ใช้การวิเคราะห์รายละเอียดของเรื่องดูนะคะ เรามาดูในส่วนของเนื้อหาที่เราจะเรียนกันเลยนะคะสำหรับการวิเคราะห์นะต่างจากการวิจารณ์อย่างไรนะวิเคราะห์คืออะไรและวิจารณ์คืออะไรเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนักเรียนรู้หรือเปล่าว่าการวิเคราะห์กับการวิจารณ์เอ เราเคยวิจารณ์คนอื่นไหมคะหรือเราเคยใช้แต่คำว่าวิจารณ์คนอื่นแต่ไม่เคยใช้คำว่าวิเคราะห์หรือเรารู้ว่าการวิจารณ์เหมือนหมายถึงการตำหนิผู้อื่นหรืออย่างไรมันแตกต่างกันไหมสำหรับการวิเคราะห์หรือกับการวิจารณ์เนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันอย่างไรเรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับการวิเคราะห์นะคะหมายถึงการพิจารณาองค์ประกอบทุกส่วนเลยนะคะเราก็ต้องมองในภาพรวมนะองค์ใหญ่นะคะโดยมีวิธีการแยกแยะรายละเอียดต่างๆตั้งแต่ถ้อยคำสำนวนนะการใช้คำหรือการใช้ประโยคตลอดจนเนื้อเรื่องต่างๆแล้วก็แนวคิดทุกอย่างที่ปรากฏนะอยู่ในข้อเขียนนั้นก็หมายความถึงว่าเราเน่ะพิจารณาองค์รวมพิจารณาองค์ประกอบทั้งหมดทุกส่วนของเนื้อเรื่องนะคะแล้วก็ค่อยมาแยกนะคะในส่วนของรายละเอียดแต่ละส่วนแต่ละส่วนออกไปนะคะเพื่อที่จะดูในส่วนของเนื้อหาทั้งหมดเลยนะคะในข้อนั้นในข้อเขียนนั้นๆหรือในบทความในเรื่องที่อ่านนั้นๆนะก็คืออ่าพิจารณาองค์ประกอบนะใหญ่ไปย่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะในส่วนของการวิจารณ์นะคะการวิจารณ์เนี่ยตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะได้ให้ความหมายไว้สองความหมายก็คือ ความหมายที่หนึ่งเนี่ยการวิจารณ์เนี่ยเขาให้ความหมายไว้ว่าเป็นการให้คำตัดสินนะคะสิ่งที่เป็นศิลปกรรมหรือวรรณกรรมโดยผู้มีความรู้เชื่อถือได้ว่ามีความงามมีความไพเราะนะเพียงใดหรือมีข้อขาดตกบกพร่องอย่างไรบ้างนะก็คือการให้คำตัดสินนะ จากผู้ที่มีความรู้ด้วยนะคะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีข้อใดขาดตกบกพร่องบ้างอย่างไรเนาะอันนี้ความหมายที่หนึ่งนะคะความหมายที่สองนะคะก็คือเป็นคำติชมนะในความหมายโดยทั่วไปที่เรารู้จักกันนั่นแหละค่ะก็คือในเรื่องของการวิจารณ์นะการติชมผู้อื่นหรือติชมสิ่งของบางอย่างหรือการวิพากษ์วิจารณ์นั่นเองนะว่าผู้ชม ยกตัวอย่างเช่นผู้ชมมักวิพากษ์วิจารณ์ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยดำเนินเรื่องช้าทำให้ผู้ชมเนี่ยเบื่อหรือเนื้อหาของภาพยนตร์หรือละครเรื่องที่เราดูเนี่ย มีการดำเนินเรื่องนะโดยที่ ซับซ้อนหรือ ช้าเกินไปนะทำให้ไม่ต่อไม่ต่อเนื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้หมายถึงว่าเป็นการติชมนะคะหรือวิพากษ์วิจารณ์นะส่วนใหญ่เราจะคุ้นชินกับคำว่าวิจารณ์เนาะแต่สำหรับการวิเคราะห์เนี่ยเราคงจะเราอาจจะไม่คุ้นชินหรือบางคนอาจจะคุ้นชินแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในส่วนของการวิเคราะห์กับการวิจารณ์นะคะก็ แตกต่างกันเนาะวิเคราะห์ก็คือพิจารณาจากองค์ประกอบทั้งหมดทุกส่วนก่อนแล้วก็แยกนะเป็นเป็นแยกเป็นย่อยเป็นเรื่องเป็นเรื่องในแต่ละส่วนออกไปนะแต่ส่วนวิจารณ์เนี่ยก็คือการติชมนะโดยให้คำวิพากษ์นะหรือการ บอกกล่าวนะคะว่าเรื่องนั้นเป็นอย่างนั้นเรื่องนี้เป็นอย่างนี้หรือสิ่งนั้นเป็นแบบไหนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หลักของการวิเคราะห์นะแล้วก็วิจารณ์นะจากจากเรื่องที่อ่านหรือจากการอ่านนะก็คือหนึ่งเนี่ยเมื่อเราเนี่ยจะมีการวิเคราะห์หรือวิจารณ์เรื่องที่อ่านเนี่ยเราจะต้องพิจารณารูปแบบของการประประพันธ์ก่อนว่า เป็นวรรณกรรมประเภทไหนนะเป็นบันเทิงคดีนะหรือเป็น สารคดีนวนิยายเป็นนิทานเป็นเรื่องสั้นหรือเป็นตำรานะในสาขาวิชาต่างๆนะเราต้องดูก่อนว่าสิ่งที่เราจะนำมาวิเคราะห์หรือวิจารณ์เนี่ยมันเป็นรูปแบบคำประพันธ์หรือแบบการประพันธ์แบบไหนนั่นเองนะคะเราจะได้มาทำการวิเคราะห์หรือวิจารณ์ถูกต้องเนาะข้อที่สองนะคะเราจะต้องมีการศึกษาประวัติผู้แต่งด้วยว่าจุดมุ่งหมายในการแต่งของผู้แต่งเนี่ยหรือที่มาของเรื่องเนี่ยเขา ผู้แต่งเนี่ยเขาต้องการให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจในเรื่องที่แต่งอย่างไรนะชัดเจนเพื่อให้เราเนี่ยทำความเข้าใจนะในส่วนของประวัติของผู้แต่งให้รู้จักผู้แต่งเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจเรื่องที่ผู้แต่งแต่งนะชัดเจนยิ่งขึ้นนะการอ่านคำนำนะจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจจุดประสงค์ในการแต่งและที่มาของเรื่องนะคะเราก็จะต้องมีการอ่านคำนำบทนำก่อนนะเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจในส่วนจุดประสงค์ของเรื่องที่เขาแต่งมาหรือเนื้อเรื่องอย่างย่อๆนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราจะต้องมีการพิจารณาองค์ประกอบของเรื่องว่าสอดคล้องกันหรือเหมาะสมกันหรือขัดแย้งกันอย่างเช่นการวิเคราะห์ร้อยแก้วบันเทิงประเภทบันเทิงคดีนะต้องวิเคราะห์โครงเรื่องตัวละครฉากนะการดำเนินเรื่องปมขัดแย้งนะตลอดจนวิเคราะห์ถึงการแสดงความคิดเห็นความสอดคล้องความสมเหตุสมผลนะของสิ่งนั้นๆนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็จะต้องมีการพิจารณาในส่วนขององค์ประกอบของเรื่องนะว่ามีความสอดคล้องหรือขัดแย้งกันในเรื่องใดบ้างนะคะหลังจากนั้นเราถึงจะมาพิจารณาในส่วนของเนื้อหานะคะการนำ นำเสนอหรือพฤติกรรมของตัวละครว่าเขามีการ มีการแสดงหรือมีการดำเนินเรื่องของตัวละครเนี่ยสอดคล้องกันหรือไม่นะคะสะท้อนภาพชีวิตสะท้อนสภาพปัญหาของสังคมในสมัยที่เขาแต่งอย่างไรนะก็คือเราจะต้องมาพิจารณาโดยแยกย่อยแล้วเนาะเมื่อกี้เนี่ยเราก็ดูจากองค์รวมก่อนว่ามันเป็นบทประพันธ์ประเภทไหนนะคะผู้แต่งมีประวัติอย่างไรนะหลังจากนั้นเราก็มาแยกย่อยว่าเนื้อหาของเขาเนี่ยมีการ นำเสนอหรือมีพฤติกรรมของตัวละครสะท้อนอะไรได้บ้างอันนี้เราก็จะมาพิจารณาในส่วนขององค์ประกอบ แยกย่อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาพิจารณาแก่นเรื่องนะว่าผู้แต่งเนี่ยเขาตั้งใจที่จะสื่อเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรผู้แต่งแสดงความคิดเห็นหรือรสนิยมแล้วก็ค่านิยมอย่างไรนะคะอันนี้นะเราก็ดูแก่นเรื่องนะดูเนื้อเรื่องทั้งหมด ดูว่าเขาต้องการสื่อหรือแสดงให้เห็นหรือต้องการจะถ่ายทอดเรื่องราวอะไรให้ผู้อ่านได้รู้นะคะเราก็มาพิจารณาดู ต่อไปนะคะการวิจารณ์นะเราจะสรุปด้วยความคิดเห็นของผู้วิจารณ์เองอย่างเช่นคุณครูถามนักเรียนว่าครีมออร่าหน้าขาวใสใช้แล้วหน้าขาวใสในเจ็ดวันเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนจะต้องสรุปนะเพื่อหาความสมเหตุสมผลนะของของสิ่งที่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์ออกมาโดยใช้ความคิดเห็นของนักเรียนเองโดยยกข้อดีให้เห็นก่อนว่ามันดีอย่างไรดีจริงไหมแล้วจึงยกข้อบกพร่องนะคะเอามาว่ามันมีข้อบกพร่องอย่างไรนะจะแก้ไขอย่างไรวิจารณ์ว่าควรเป็นไปอย่างสร้างสรรค์นะสำหรับคำวิจารณ์นั้นนะก็คือให้เป็นคำวิจารณ์ที่เป็นธรรมแล้วก็มีใจเป็นกลางไม่อคตินะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าครีมออร่าหน้าขาวใสในเจ็ดวันเมื่อเราใช้เนาะเราก็จะต้องพิจารณาก่อนว่ามันมีข้อดีอย่างไรนะเอ๊ะมันมีมีสรรพคุณอย่างไรนะแล้วก็เวลาที่เราจะวิจารณ์นะเราก็จะต้องให้เหตุผลไปว่าอ่ามันอาจจะหน้าขาวใสจริงแต่อาจจะไม่ เร็วไปในเจ็ดวันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์แล้วก็เป็นธรรมแล้วก็มีใจเป็นกลางนะคะแล้วก็บอกข้อบกพร่องว่ามันอาจจะเร็วไปอาจจะ ใช้อย่างต่อเนื่องอาจจะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของบุคคลอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็สามารถที่จะ วิจารณ์โดย กล่าวถึงข้อดีก่อนว่ามันอาจจะดีจริงๆแต่อาจจะอยู่ที่สภาพผิวของบุคคลก็ยกข้อบกพร่องมาทีหลังข้อดีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบงานที่ครูให้นะให้นักเรียนฝึกนะวิเคราะห์ความสมเหตุสมผลนะจากเนื้อเรื่องที่คุณครูให้ไปนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยดูในส่วนของ เนื้อความที่ครูให้นะคะคุณติดคุกครั้งนี้ชั่วชีวิตคุณทำผิดคิดรักตัวอักษรคุณถูกขังตั้งแต่เช้าจนเข้านอนคุณวิงวอนไม่ยอมให้ใครประกันคุกหนังสือคือโซ่ทองที่คล้องล่ามคุกหนังสือคือความงามแห่งความฝันคุกหนังสือคือดนตรีกล่อมชีวันคุกหนังสือคือความฝันกักกันคุณนะคะ ในส่วนของเนื้อความที่คุณครูให้นะคะให้นักเรียนเนี่ยฝึกการวิเคราะห์ความสมเหตุสมผลนะคะโดยนักเรียนจะต้องอ่านและนักเรียนลองวิเคราะห์ซิว่านะคะ แยกออกมานะพิจารณาจากองค์ประกอบโดยรวมเมื่ออ่านเนื้อเรื่องเสร็จแล้วนะคะแล้วก็แยกออกมานะคะเป็นเป็น เนื้อองค์ประกอบโดยย่อยนะแยกออกมาเป็นเรื่องย่อยๆนะคะว่า บทร้อยกองเรื่องที่นักเรียนอ่านเนี่ยนักเรียนควรจะตั้งชื่อว่าอย่างไรนะอ่านแล้วเนี่ยตั้งชื่อว่าอย่างไรดีนะอันนี้อยู่ที่ความคิดของนักเรียนเลยนะคะจะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่นักเรียนได้เลยนะคะแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยบทร้อยกองนี้มีเนื้อหาโดยสรุปว่าอย่างไรอ่านไปแล้วสรุปว่ายังไงนะคะ แล้วก็อันที่สามนะคะอันนี้บทบทความที่ครูอ่านนะคะก็คืออ่าแต่งโดยแคนสังคีตเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะแคนสังคีตเนี่ยเป็นผู้เขียนบทร้อยกองเรื่องนี้เขาประกอบอาชีพอะไรนะคะ อ่านแล้วให้นักเรียนดูว่าคนที่เขียนเนี่ยเขาประกอบประกอบอาชีพอะไรนะต่อไปนะคะนักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ว่าผู้เขียนเหมือนคนติดคุก เพราะอะไรถ้านักเรียนเห็นด้วยนักเรียนนักเรียนเขียนมาด้วยนะคะว่าเพราะอะไรหรือถ้านักเรียนไม่เห็นด้วยนะคะนักเรียนก็เขียนมาบอกด้วยนะคะว่าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรนะคะต่อไปนะคะนักเรียนอ่านแล้วนะคะนักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากบทร้อยกองนี้นะคะนักเรียนอ่านนักเรียนได้ข้อคิดอะไรเขียนมาบอกครูด้วยนะคะในส่วนของใบงานชุดนี้นะคะจะฝึกให้นักเรียนเนี่ยฝึกการวิเคราะห์นะคะ ความสมเหตุสมผลของเนื้อเรื่องที่นักเรียนอ่านนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะให้นักเรียนฝึกวิเคราะห์แล้วก็ ตอบคำถามที่ครูให้ในใบงานในแต่ละข้อนะคะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะมาส่งครูด้วยนะคะแล้วก็วันเปิดเรียนให้นักเรียนนะคะนำใบงานนะคะที่ครูให้นะคะเอามาส่งด้วยนะคะหรือแม้แต่หากว่ามันจบเล่มแล้วคุณครูจะนัดนักเรียนนะคะมารับแบบฝึกหัดอีกชุดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ฝากให้นักเรียนทำเป็นการบ้านด้วยนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างใบงานนะที่นักเรียนมีอยู่ในแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบในเรื่องของการวิเคราะห์ความสมเหตุสมผลนะในเรื่องของการวิจารณ์ความสมเหตุสมผลและก็ประเมินความถูกต้องของเรื่องที่อ่านไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ